โรงเรียนหลักสูตรอเมริกันที่เดียวในจังหวัด Lampang คิดถึงโรงเรียนอินเตอร์ที่ Lampang จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย ก็ต้องที่ Cranberry International School ค่ะ ไปเดี๋ยวเปียโนพาไปดูกัน
ที่ Cranberry International School เชื่อว่าโรงเรียนต้องเป็นมากกว่าแค่ที่เรียน ที่นี่เด็กๆได้ลอง ได้เล่น ได้ทำจริง และได้ค้นพบตัวเองทุกวัน เพราะเขาอยากให้การเรียนรู้สนุกเหมือนชีวิตจริง คุณครูที่ Cranberry ไม่ใช่แค่ผู้สอน แต่เป็นโค้ชที่คอยพัฒนาศักยภาพทุกคน Cranberry ใช้หลักสูตร Common Core Standards จากอเมริกา เพื่อวางรากฐานภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และ Social Science ผ่านการลงมือทำจริง เด็กคิดเป็น อ่านออก เขียนคล่อง และวิเคราะห์ได้ ที่นี่อยากให้เด็กๆโตขึ้น พร้อมมุมมองพลเมืองโลก เข้าใจสังคม วัฒนธรรม และโลกกว้างอย่างเปิดใจ ไม่ใช่แค่ความรู้ในห้องเรียน แต่สร้างสมดุลทางร่างกาย ศิลปะ เทคโนโลยี และทักษะแห่งทศวรรษที่ 21 ไปพร้อมกัน ที่สำคัญ Cranberry ใช้ Map Grow Test เครื่องมือนานาชาติที่โรงเรียนชั้นนำทั่วโลกเลือกใช้ เพื่อวัดพัฒนาการรายบุคคลอย่างแม่นยำ ช่วยครูปรับการสอนให้ตรงจุด และให้ผู้ปกครองเห็นเส้นทางการเติบโตของลูกชัดเจน เด็กๆที่นี่ joy กันมากๆ สดใส มีไอเดีย มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกกันสุดๆ ทุกคนมีพื้นที่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ห้องเรียนที่นี่มีตั้งแต่ Nursery ถึงเกรด 6 ตามคอนเซปต์ Boutique International School นักเรียนต่อห้องไม่เกิน 20 คน ดูแลอย่างใกล้ชิด ครูประจำชั้นเป็นชาวต่างชาติ
This document made Christianity a legal religion. Christians no longer had to prove their loyalty. Chapter 16, the fall of the Roman Empire, which is what's happening in America right now, the fall of the American.
You guys see the picture here? Yeah? We have the boy. Is the boy a living thing or a non-living thing? Yeah, what does the boy do? What does the living thing do?
อาคารที่นี่ก็สะอาดปลอดภัย สื่อการสอนครบครัน ทันสมัย พร้อมสนับสนุนการเรียนรู้ทุกด้าน ถ้าคุณกำลังมองหาโรงเรียนนานาชาติที่อบอุ่น เล็ก แต่ว่าใส่ใจทุกคน Cranberry International School คือที่ที่ใช่สำหรับครอบครัวคุณ Cranberry ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ข้างโรงแรม Green Home Lampang สนใจเรียน Nursery ถึงเกรด 6 โทรเลย 090 674 3899 หรือว่าจะแอดไลน์ Official หรือทักเพจได้เลย
รถม้าพาทัวร์